ประชุมสภาเทศบาลตำบลวิชิต สมัยประชุมสามัญสมัยที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่ นาฬิกา เทศบาลตำบลวิชิต จัดการประชุมสภาเทศบาลตำบลวิชิต สมัยประชุมสามัญสมัยที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายนิมิตร เอกวานิช ประธานสภาเทศบาลตำบลวิชิต เป็นประธานในการประชุม พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวิชิต ฝ่ายบริหาร หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลตำบลวิชิต เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ผู้แทนจากหน่วยงานส่วนราชการ ผู้อำนวยการสถานศึกษา และผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วม จัดขึ้นณห้องประชุมสภาชั้น สาม สำนักงานเทศบาลตำบลวิชิต โดยการประชุมในครั้งนี้ได้มีเรื่องเสนอให้ที่ประชุมรับทราบได้แก่ เรื่องการกล่าวปฏิญาณต่อสภาเทศบาลก่อนเข้ารับหน้าที่ เรื่องรายงานแสดงผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อสภาเทศบาลตำบลวิชิต เรื่องการให้คะแนน การติดตาม และการประเมินผลยุทธศาสตร์ เพื่อความสอดคล้องกับแผนพัฒนาท้องถิ่น และผลการให้คะแนน การติดตามและประเมินโครงการ เพื่อความสอดคล้องกับแผนพัฒนาท้องถิ่น รวมไปถึงเรื่องที่เสนอให้ที่ประชุมพิจารณา ได้แก่ ญัตติเรื่องพิจารณาอนุมัติแก้ไขสัญญาจ้างก่อสร้าง โครงการจ้างก่อสร้างอาคารผู้สูงอายุ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลวิชิต ญัตติเรื่องพิจารณาอนุมัติใช้เงินสะสมสมทบ โครงการจ้างก่อสร้างอาคารผู้สูงอายุหมู่ที่หนึ่ง ตำบลวิชิต ญัตติเรื่องการพิจารณาอนุมัติใช้จ่ายเงินสะสม ญัตติเรื่องขอความเห็นชอบ เข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้ ตามมติคณะรัฐมนตรี และญัตติเรื่องการมอบหมายสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวิชิต เป็นคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลวิชิต
แล้วก็ในส่วนของพื้นที่ที่หมู่บ้านแหลมทองก็ตาม หมู่หกก็ตาม แล้วก็ที่นาโรงเรียนบ้านนาบอนก็ตาม โรงเรียนบ้านนาบอนที่ขอจ่ายขาดคือท่อข้ามถนน เพราะว่าปริมาณที่เข้าหมู่บ้านตรงคุณนั้น ปริมาณน้ำกับด้านที่ออกทะเลนั้นไม่เท่ากัน เพราะมันมีการหักศอกของมุมน้ำอยู่ ก็ขอสะพานนี้ฝั่งท่อข้าม แล้วก็ส่วนที่ดำเนินการอีกด้านหนึ่งที่ที่เราดำเนินการไปไม่ว่า ในซอยของศูนย์วิทยาหมู่บ้านศูนย์วิทยาที่ทำเขื่อนก็ตาม เพื่อต้องการขอบเขตในเรื่องการไหลของน้ำ ขณะที่แก้ไขไปแล้วในช่วงหนึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็ยังไม่อยู่นะครับ เพราะด้วยศักยภาพและปริมาณน้ำฝนที่มาก มันไม่ได้ตกกับปีนะครับ ยี่สิบ ปีที่แล้วกับปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนแล้ว ก็ต้องแจ้งต่อสภาแล้วก็ ผู้เข้าประชุมให้ทราบว่าเมื่อโลกเปลี่ยนแปลงแล้วปริมาณน้ำฝนมันค่อนข้างจะเยอะ ทำอย่างไรที่จะรับสิ่งสำคัญคือหนึ่งในภาคของรัฐต้องแก้ไขปัญหาเรื่องการท่อ สองคือภาคประชาชนต้องมีเตรียมความพร้อมในเรื่องการ หาทางที่จะยกระดับพื้นหรือ ในระดับที่ที่นอนที่ยงมาเวลาฝนตกฟ้าร้อง ในการการนั้นในงานของนโยบายของรัฐบาลจะต้องแก้ไขปัญหาเรื่องของการทำอย่างไรที่จะหาเครื่องสูบน้ำมาผลักดันน้ำให้สู่ทะเลมากในช่วงของน้ำขึ้นนี่คือประเด็นปัญหา
ครับสำหรับการประชุมครั้งนี้เกี่ยวเรื่องกับการจ่ายขาดเงินสะสม ที่มาแก้ปัญหาชาวบ้านตำบลวิชิตที่เดือดร้อนไม่ว่าเรื่องสาธารณูปโภค เรื่องทุกสิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องที่เทศบาลเราช่วยได้ เราจะตั้งงบประมาณเพื่อช่วยปัญหาเช่นน้ำท่วม ถนนไฟฟ้า เพราะทุกอย่างเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านต้องขอบคุณท่านนายกและสมาชิก ที่อนุมัติโครงการทุกโครงการนี้นะครับขอบคุณมากครับ